ถูกหมดแหละ
ได้ไหม เฮ้ย ให้พี่ดิ พี่จะได้ดูคอมเมนต์ได้ TikTok ป่ะ TikTok นิ่งต้องคอยบอกพี่ว่าใครทักยังไงเนาะ แต่ตอนนี้วันนี้วันอะไรวันจันทร์ ไลฟ์แล้วเหรอ ใช่ป่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีแฟนเพจของบ้านสวย K Grand Ville แล้วก็แฟนคลับของ TikTok นะคะ วันนี้พี่แดงกับคุณแจ็คพามา UPDATE หน้างานของโครงการ K Grand Ville โครงการ สามนะวังน้อย วันนี้มาดูกันค่ะว่าโครงการของเรา หลังจากที่ครั้งที่แล้วไปเนี่ยน่าจะประมาณสักสามอาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนี่ยรบกวนทักทายกันหน่อยนะคะ จะได้คุยกันว่าเออไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้าที่จองบ้านเราแล้ว ที่อยากจะทราบว่าตอนนี้เนี่ยบ้านถึงไหนแล้วนะคะ หรือคุณลูกค้าที่กำลังมองบ้านอยู่นะคะเอ่อกำลังมองหาบ้านในภาวะที่ตอนนี้เนี่ยบ้านเนี่ยเป็นที่ต้องการมากๆนะคะ โดยเฉพาะบ้านที่ในทำเลที่ดีเอ่ออย่างเช่นในโครงการของ K Grand Ville โรจนะวังน้อยของเรานี้นะคะ ก็สามารถทักทายแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวพี่แดงกับคุณแจ๊คจะพา UPDATE หน้างาน ว่าตอนนี้เนี่ยโครงการของเราถึงไหนกันบ้างแล้วนะคะ โอเคค่ะนะคะ ตอนนี้เนี่ย ที่อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นถนนจากข้างหน้า นะคะ ถ้าจากข้างหน้าเนี่ยจะเห็น จากถนนสาธารณะข้างหน้านะ พอวิ่งข้ามสะพานตรงเข้ามาในโครงการ ตรงนี้จะเป็นถนนเมนใช่ไหมคะคุณแจ๊คค่ะ
ครับครับผม
ถนนเมนเราเนี่ยกว้าง เก้า เมตร
ครับ
ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะเออเวลาที่เดินดูแล้วเนี่ยถนนเราเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือของพี่แดงนะคะ ที่เห็นตอกเสาเข็มเรียบร้อยแล้วเนี่ยโซนนี้เป็นโซนของ
บ้านแฝดสองชั้น
อ่าอันนี้เป็นโซนของบ้านแฝดสองชั้นนะคะ บ้านแฝดสองชั้นของโครงการเราเนี่ยเป็นสไตล์โมเดิร์นมากๆเลยนะคะ แล้วอยากจะบอกเลยว่าเป็นบ้านที่ออกแบบมาที่เป็นหนึ่ง ตาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูกันเลยนะคะอ่ามาดูกันเลยค่ะว่าบ้านแฝดสองชั้นของเราเนี่ยหน้าเป็นยังไงกันบ้างคะนะคะ เป็นบ้านแฝดสองชั้น ห้องนอนสองห้องน้ำนะคะสองห้องนอนเนี่ยจะอยู่ชั้นบนแล้วหนึ่งห้องอีกหนึ่งห้องนอนเนี่ยเราตั้งใจออกแบบให้เลยนะคะว่าชั้นล่างเนี่ยมีหนึ่งห้องนอน รองรับกับครอบครัวที่ อาจจะมีผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุ นิดหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าผนังบ้านของเราเนี่ยใช้
ครับ
อิฐมวลเบา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
จริงๆเนี่ยเวลาที่เราก่อผนังเนี่ยมันก็มีอิฐหลายประเภทที่ใช้ในการก่อผนัง
ครับ
แต่โครงการ
ครับ
K Grand Ville ของเราเนี่ยเลือกใช้อิฐมวลเบา
ครับ
นะคะสาเหตุที่เราเลือกใช้อิฐมวลเบาเนี่ยเพราะอะไรเอ่ย
เอ่อจุดเด่นของอิฐมวลเบาเลยครับจุดเด่นก็คือเรื่องของเสียง นะครับ
อืม
คือจะไม่ได้ยินเสียงจากภายนอกเข้าไปในตัวตัวอาคาร
อืม
อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยเรื่องเสียงนะครับ
อืม อืม
แล้วจะตามมาด้วยเรื่องเรื่องความชื้นอะไรต่างๆ
อืม
ครับนี่คือจุดเด่นของเขา
ค่ะ อ่า
ครับแล้วก็จะมีเรื่องรองเรื่องกันไฟเรื่องอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องรองรองของเขาไป แต่จุดเด่นเลยของของอิฐคิวคอนก็จะเรื่องความเย็น
อืม อืม
บ้านเย็น
อ่า
เอ่อกับกันเสียงอันนั้นคือจุดเด่นของเขาเลย
อ่าโอเค
ครับ
เพราะฉะนั้นบ้านที่ใช้ผนังนะคะ เป็นอิฐมวลเบาเนี่ย หัวใจสำคัญของมันเนี่ยก็จะเป็นสองสามเรื่อง
ครับ
นะคะ เรื่องหนึ่งเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้บ้าน
ครับ
เพราะมันสามารถระบายความร้อนออกไปได้ดีนะคะ บ้านคนที่อยู่ในบ้านก็จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างเย็น
ครับ เอ่อเรียกค่าเหนี่ยวนำความร้อนมันน้อย
อืม อืม
หมายถึงว่าเวลาเวลาผนังภายนอกเนี่ย
ค่ะ
วัสดุแต่ละวัสดุนะมันจะมีค่าเหนี่ยวนำความร้อนมันนะแต่แต่ละตัวแต่ละตัวแต่อิฐมวลเบาเนี่ยค่าเหนี่ยวนำความร้อนมันน้อยเพราะนั้นมันก็เลยทำให้บ้านมันเย็นครับ
ค่ะ โอเค
แล้วก็เรื่องของเสียงมันจะป้องกันเสียงจากภายนอกเนี่ยเข้าไปในตัวอาคารได้
อืม
กว่าอิฐบล็อกอิฐอะไรทั่วๆไปครับ
อ่าโอเค เพราะฉะนั้นอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าเดี๋ยวจะได้ยินเสียงจากข้างๆบ้านลอดมา
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับ
แล้วเสียงเราก็ไม่ลอดออกไปข้างบ้านด้วยใช่ไหมคะอ่า
ข่าวข่าวข่าว
มันเป็นการช่วยกันทั้งสองฝั่ง
ข่าว
นะคะ คุณมะเหมียวสวัสดีค่ะ คุณมะเหมียวใช่ไหมเอ่ยค่ะ คุณมะเหมียวถามมาว่าเมื่อไหร่ทองจะมีทาวน์โฮมคะนะคะ
อืม
อ่า โอเคนะคะ จริงๆเนี่ยมันก็อยู่ในแผนงานของบริษัทอยู่นะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าเราโครงการที่เป็นทาวน์โฮมนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับโครงการนี้ของเรา เราก็จะคำนึงถึงรูปแบบหน้าตานะคะ ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ คุณมะเหมียวอดใจรอสักหน่อยนะคะ แต่จริงๆเนี่ยลองมาแวะดูนะคะที่ทางโครงการโครงการนี้ดูนะคะ โครงการที่โรจนะวังน้อยนะคะ แล้วคุณมะเหมียวอาจจะประทับใจบ้านแฝดชั้นเดียวของเราหรือบ้านแฝดสองชั้นนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ
เดี๋ยวอิฐคืออิฐอิฐมวลเบาเนี่ยของเราเลือกใช้ของคิวคอน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคิวคอนมันก็จะมีมาตรฐานการติดตั้งอยู่ซึ่งเราก็ทำตามมาตรฐานการติดตั้ง
อืม ค่ะ
ติดตะข่ายเห็นไหมครับจะเห็นว่าของหนึ่งตะข่ายเยอะมากเลย
อืม
ทุกรอยต่อ
นี่ค่ะตะข่ายทางนี้ค่ะ
ทุกรอยต่อที่คอนกรีตกับอิฐเนี่ยจะมีตะข่ายหมดนะครับทุกมุมวงกบช่องเปิดเนี่ยจะมีตะข่ายหมดนะครับอันนี้เป็นมาตรฐานของคิวคอนเลยนะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ถามว่าทำไมต้องติดระหว่างรอยต่อเอ่อคอนกรีตกับอิฐเพราะไอ้หดตัวมันไม่เท่ากันเนาะพอค่าหดตัวไม่เท่ากันเนี่ยตะข่ายพวกนี้มันจะช่วยได้นะครับมันจะไม่แตกร้าวช่วยลดความแตกเอ่อเรื่องของงานแตกร้าวได้นะครับเพราะสังเกตว่าเนี่ยอันนี้คือแผงที่เตรียมเตรียมจะฉาบแล้วก็
อืม ค่ะ อ่าค่ะ อืม
มีตะข่ายหมดเลย
อ่า
ระหว่างรอยต่อระหว่างคอนกรีตกับอิฐจะมีรอยหมดเสากับกับอิฐทับหลังอะไรต่างๆเนี่ยจะมีตะข่ายหมด
อืม ค่ะโอเค
ครับผม
ช่างภาพอาจจะโพสต์เข้าไปใกล้ๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราก่อผนังเสร็จด้วยอิฐคิวคอน อันนี้เน้นนิดหนึ่งว่าเราใช้เราเลือกใช้อิฐคิวคอนเนี่ย
ครับ
เพราะว่าคิวคอนเนี่ยเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ
ครับ
มี ไอ โซ เอ่อรับรองอยู่นะคะค่ะดังนั้นเวลาที่เราก่ออิฐเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแตกร้าวนะคะเราก็จะมีเอ่อ
ครับครับ ตะข่าย
ตะข่าย
กรงไก่เขาเรียกกันกรงไก่อะครับครับ
อ่าตะแกรงกรงไก่นะคะที่จะเอ่อ
ยึด
อ่ะยึดไว้นะคะ
ครับครับไม่ให้มันแตก
อ่าโอเคเสร็จแล้วก็จะฉาบ
ครับ ครับ
นะคะฉาบทับไปเลย
ครับผม
นะคะก็จะมั่นใจได้ว่าผนังเนี่ยจะไม่เกิดเรื่องของการแตกร้าวขึ้น
ครับ ครับครับ
นะคะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจที่อยากที่จะ อธิบายแล้วคุณลูกค้าก็จะเห็นว่าอ่าอยู่บ้านแล้วรู้สึกมันเย็นนะคะเพราะว่าเราใช้เลือกใช้อิฐคิวคอนนะคะเพราะว่าลูกค้าของเราเนี่ยทั้งโครงการหนึ่งและโครงการสองนะคะเวลาที่ไปคุยกับคุณลูกค้าเนี่ยทุกหลังเลยเราจะได้ยินคำนี้ตลอดเลยว่าเฮ้ยบ้านอยู่แล้วเย็นจังนะคะเพราะว่านอกจากบรรยากาศรอบบ้านแล้วเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ปลอดปลอดโปร่งมาก
ครับ ครับครับ ครับครับ แถวนี้โล่งด้วย
นะคะ อ่าโล่งปลอดโปร่งนะคะ
เย็น
ชาติแล้วเนี่ยเวลาเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยหลายๆคุณลูกค้าหลายท่านบอกเลยว่าไม่ต้องเปิดพัดลมเลยบ้านยังเย็นนะคะอันนี้เป็นอะไรที่เราคำนึงถึงอยู่นะคะมากๆเลยว่าอันนี้เป็นประโยชน์เวลาที่ลูกค้าเข้าอยู่บ้านแล้วนะคะค่ะอ่าทีนี้ก็มา
ครับ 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 อันนี้กองอิฐกองอิฐเนาะให้ดูว่าเราใช้ของคิว คอนจริงๆเนาะไม่ได้ใช้อิฐยี่ห้ออื่นมาปนเลยเนาะ
ค่ะ อืมอันนี้คืออิฐคิวคอนที่พูดถึงนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งคิวคอนเนี่ยถือได้ว่าเป็น
ชั้นนำชั้นนำของอิฐมวลเบามวลเบาแล้วครับ
มาตรฐาน ชั้นนำ อ่าค่ะเป็น number one เลยเป็น
ใช่ใช่
number one ของอิฐ
อิฐมวลเบา
มวลเบาเลย
ครับ
เนี่ยค่ะเห็น คอนอยู่ตรงนี้นะคะชัดเจน
จะไม่มีอิฐอะไรมาปนเลยนะครับเราจะไม่ใช้อิฐอะไรมาปน
ค่ะ อ่า โอเคเพราะนั้นมันสามารถ
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
อ่าท่านมาดูหลังที่ หลังคามุงเสร็จเรียบร้อยนะคะจะเห็นว่าหลังคาเนี่ยเรียบร้อยไปหลายหลังมากแล้วนะคะหลังคาของเราเราก็ใช้กระเบื้องแผ่นเรียบนะคะแล้วก็ใช้ระบบโครงทรัสนะคะซึ่งมีน้ำหนักเบามาก
ครับ ครับ
จริงๆเออได้พูดไปในไลฟ์ที่แล้วนะคะแต่ลูกค้าลูกค้าบางท่านอาจจะเข้ามาในไลฟ์ที่แล้วก็ขออนุญาตอธิบายอีกทีหนึ่งว่าหลังคาของเรานะคะเป็นหลังคาระบบโครงทรัสซึ่งเป็นอุตสาหกรรมนั่นหมายความว่าโครงทุกโครงเนี่ยถูกตัดมาได้มาตร
ครับ ครับ
แล้วก็นำมาประกอบที่นี่นะคะดังนั้นก็จะเห็นว่าในระบบไซต์งานก่อสร้างของเราเนี่ยจะไม่มีในเรื่องของการออกการเชื่อมหลังคานะคะก็จะช่วยลดปัญหานะคะในเรื่องของเอ่อ
ครับ เชื่อม ใช่ สนิม
สนิม
ครับรอยต่อต่างๆ
รอยต่อซึ่งถ้าเกิดมีเรื่องแบบนี้ในอนาคตมันอาจจะมีเรื่องของน้ำซึมน้ำรั่วได้
ครับ มันอยู่ใต้หลังคามองไม่เห็นเพราะนั้นมันจะลดเรื่องพวกนี้ไป
อ่า ค่ะ อ่าโอเคนะคะอ่าอันนี้มาดูบ้านแฝดชั้นเดียว
ครับ ครับ
นะคะของเราจริงๆเราบอกว่าบ้านแฝดนะคะแต่จริงๆตัวบ้านเนี่ยไม่ติดกันเลยตอนนี้เนี่ยเราเห็นภาพบ้านชัดเจนแล้วนะคะจะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยไม่ติดกันเลยทั้งสองฝั่ง
ครับ
นะคะ
ครับ
ซึ่งบอกว่าบ้านแฝดชั้นเดียวแต่มันคือความภาคภูมิใจของคนที่อยู่ในบ้านมันเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวเราดีๆนี่เองนะคะตรงข้างหน้านี้ก็เป็น
เหมือนบ้านเดี่ยวใช่ ใช่ ที่จอดรถ
พื้นที่จอดรถ
ครับกว้างมากครับที่จอดรถเรา
โอ้โห
ประมาณสี่เมตรแปดสิบครับที่จอดรถหน้าหน้ากว้างสี่เมตรแปดสิบ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลึกมีส่วนหนึ่งลึกได้ถึงประมาณห้าเมตรห้าสิบเลย
อ่าโอเคนะคะจะเห็นว่าที่จอดรถเนี่ยสี่เมตรแปดสิบนี่กว้างมากเลยนะคะ
ลึกครับผม กว้างกว้างครับกว้าง
เรียกว่าจอดรถสองคันแบบสบายๆนะคะแล้วส่วนนี้นะคะลึกถึงห้าเมตรห้าสิบ
สบายใช่ใช่ ครับ
ส่วนนี้ ลึกถึงห้าเมตรห้าสิบ
ครับ
ห้าเมตรห้าสิบเนี่ยกระบะไซส์ไหนเอ่ย
โอ้ รถใหญ่ๆพวก Fortuner พวกอะไรได้สบายๆเลย Ford ตัวใหม่ๆได้สบายเลย
สบายมาก เออ นะคะตอนที่เราออกแบบบ้านอันนี้เนี่ย
ครับ เราไปวัดมาของจริงมา
อ่าใช่เราออกแบบบ้านที่จอดรถเนี่ยเพราะว่าเราเข้าใจดีเลยว่าในยุคนี้ทุกคนที่อยู่บ้านใช้รถกันเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยตัวพี่แดงเองแล้วก็เชื่อว่าคุณแจ็คเองก็เป็นหรือทุกคนก็เป็นเรารักรถเรา
<laughs> ครับ ครับ
ถูกไหมคะเวลาที่เรามีรถน่ะเราอยากจอดรถไว้ในบ้าน
อือฮึ
เราไม่อยากจอดรถไว้หน้าบ้านใช่ไหมไม่อยากให้ไปตากฝนตากน้ำค้างอยากจะเอารถเขาอยู่ในบ้าน
ครับ
ถูกไหมคะนั้นตอนที่ออกแบบบ้านเนี่ยเราแบบออกแบบถึงขั้นแบบไปวัดของจริงเลย
ใช่ใช่เราวัดจากของจริงเลย
ว่า เออกระบะไซส์ใหญ่เนี่ยมันขนาดความยาวเท่าไหร่
ครับ
นะคะแล้วก็ตอบโจทย์นี้เลยว่าแม้แต่กระบะไซส์ใหญ่ก็จอดได้
ครับ
นะคะพร้อมกับจอดรถเก๋งอีกหนึ่งคัน
ตอนแรกตอนเราออกแบบตอนแรกไม่ได้หรอกเราเลยต้องยอมฮุกไอ้นี่เข้าเพื่อให้กระบะมันจอดได้
อืม ค่ะ อ่า
ครับก็เลยเราเป็นเป็นขั้นตอนการออกแบบเรายอมไอ้นี่
ค่ะ อ่า ก็อาจจะยอมเสียพื้นที่ข้างในสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถจอดรถกระบะขนาดใหญ่ได้
ใช่ ใช่ใช่ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าเราค่อนข้างเข้าใจเลยเพราะรถกระบะขนาดใหญ่เนี่ยคันนึงตั้งหลายแสน
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคะเอามาแล้วไม่มีที่จอดต้องมาจอดอยู่หน้าบ้านนะคะถ้าเป็นฝั่งจอดชนกันเดียวก็จะมีประเด็นนะคะที่จะถกเถียงกันเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ถ้าเป็นลักษณะจอดรถในบ้านทุกคน
ก็ปลอดภัยอุ่นใจ
อ่าอุ่นใจ
ใช่
สบายใจด้วยไม่ต้องมีปัญหาถกเถียงกันนะคะดังนั้นลูกค้าที่ซื้อบ้านของ
ครับ
K Grand Ville ในโครงการ สาม นี้สบายใจได้เลยว่าเรื่องที่จอดรถนะคะแม้แต่ว่าจะเป็นบ้านแฝดชั้นเดียวที่จอดรถก็รองรับได้แบบสะดวกสบายนะคะอ่าวันนี้อยากอัปเดตส่วนไหนอีกคะคุณแจ็ค
อือฮึ ครับ เอ่อหน้างานตอนนี้ก็ <laughs> ก็ภาพรวมทั้งหมดก็ไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เหลืออยู่ประมาณปลายเดือนสิงหาก็ไล่
อืม
ไล่โอนไล่ส่งมอบไล่ส่งมอบให้แล้วเริ่มค่อยๆไล่ส่งมอบไปจากเนี่ยโซนข้างหลังไปยันข้างหน้าครับผม
อ่าค่ะ ค่ะ อ่าโอเคเหลือเวลาอีกเพียงแค่เดือนเศษๆเท่านั้นนะคะ
ครับครับ
เราจะเริ่มเห็นบ้านเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ส่งมอบบ้านให้กับคุณลูกค้านะคะวันนี้คุณลูกค้าทักเข้ามาค่อนข้างน้อยนะคะอาจจะเป็นวันจันทร์ที่หลังจากหยุดยาวกันมาหลายวันนะคะ
ครับ
ไม่ไม่แน่ใจมีคุณลูกค้าท่านไหนที่ทักเข้ามาอีกไหมคะทาง TikTok มีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะอาจจะเป็นวันจันทร์ที่หยุดยาวแล้วก็พอดีไลฟ์ตอนช่วงหกโมงเย็นพอดีนะคะก็อาจจะยังขับรถกลับบ้านกันอยู่นะคะ
อืม ขับรถกลับบ้าน ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นพี่แดงกับคุณแจ็คก็ขออนุญาตนะคะ ปิดไลฟ์นี้นะคะเออจบไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์เรามาอัปเดตหน้างานโครงการเค
น่าจะฉาบแล้วตอนนั้น
อ่าตอนนั้นน่าจะฉาบแล้วนะคะเดี๋ยวอีกสักสองอาทิตย์นะคะ
ครับ
เรามา UPDATE หน้างานโครงการ K Grand Ville สาม โรจนะวังน้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มองหาบ้านอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเฟสหนึ่งเนี่ยจริงๆเรียกว่าจองหมดไปแล้วนะคะ แต่น่าจะยังเหลือโอกาสของบ้านแฝดสองชั้นนะคะ อยู่อีกหนึ่งหลังนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มองหาบ้านอยู่นะคะ อย่ารีรอเร่งรีบเลยค่ะ อันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นราคาของเฟสหนึ่งนะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูโครงการของเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้าที่ดูไลฟ์นี้อยู่สามารถแคปหน้าจอไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็เข้ามาคุยกับโครงการในราคาส่วนลดพิเศษกันได้เลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นพี่แดงกับคุณแจ็คขออนุญาตจบไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ โอเคไหม?